สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาล้าง เครื่องซักผ้าแบบ สองถังแบบธรรมดาครับ กึ่งอัตโนมัติ เครื่องสองถัง ถังปั่น กับถังซักครับ นี่มาถอดอันนี้ครับ ถอด ตัวนี้ครับ ต้อง มาถอดตัวนี้ก่อนครับ ถอด นี้ออก แล้วก็ ไขควงหัวแฉก ขันตัวนี้ครับน็อตตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้ออก ขันออก พอขันออกแล้ว มายกตัวนี้ออกครับ จะ บางทีก็จะแน่นนะครับ เอาน็อตออกก่อนครับ น็อตแล้วก็ จะมีแหวน ตัวหนึ่ง แหวนตัวนี้ มีแหวน เก็บไว้ดีครับ หาย เสร็จแล้วก็ มายก อันนี้ออกครับ หลุดแล้ว เอาครับเราต้องหา อะไร หาอุปกรณ์ นี่ครับ เพื่อนมี ตัว คีบแหวนตัวนี้ มา ใส่รูอย่างนี้ครับ ก็บีบยกขึ้น นี่ครับ ยกขึ้นเสร็จ ยกแล้วนี่ครับต้องมีแหวนอย่างนี้ หรือเพื่อนจะหาอะไรก็ได้ครับ งัดออก ออกแล้วก็ ล้าง เพื่อนๆบางคนไม่เคยล้างครับดูครับผมก็ยังไม่เคยล้างครับ ดำครับ สิ่งสกปรก ครับปีหนึ่ง หรือครึ่งปีจะล้างทีหนึ่ง ครับเพื่อนๆนี่ถอดออกมา เพื่อนชม ครับ